ปัญหาเดิมก็ไปทำมามันหดมันรั้งมันฉีกปลายจมูกนะ แล้วก็เป็นแผลเป็นก็อยากจะมาแก้ไขให้มันดีขึ้น
สวัสดีค่ะหมอคริสนะคะแพทย์หญิงสุมนมานวิจิตรรุ่งเรืองค่ะเป็นแพทย์ประจำอยู่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะก็วันนี้พี่มันนี่มาตรวจเนาะหลังจากที่ทำไปนะคะก็ทุกอย่างเนี่ยถือว่า ค่อนข้างพอใจนะคะคำว่าพอใจในที่นี้ก็คือพี่มันนี่ก็พอใจนะรู้สึกว้าวกับผลลัพธ์นะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะส่วนตัวหมอเองเนี่ยหมอก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยการทำจมูกแบบ open นะคะจมูกจะเข้าที่เต็มที่เนี่ยประมาณสักปีหนึ่งนะคะจริงๆ6เดือนเนี่ยจะเริ่มนิ่งละแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็น process ของการค่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆนะแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าต้องการความ perfect 100% เนี่ยเราก็คุยกันแล้วว่าหลังจากที่ผ่าน6เดือนไปแล้วเนาะเดี๋ยวหมอจะประเมินอีกทีนึงนะคะเผื่อว่าอาจจะมาเก็บรูจมูกให้เท่ากันเพิ่มขึ้นนะอาจจะมาเติมความโด่งหรือความยาวจมูกนะคะแต่ตอนนี้ยังถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ไม่ผิดหวังค่ะมั่นใจเลยค่ะ <laughs> ไม่แพงอย่างที่คิดค่ะราคาจับต้องได้ค่ะสวยให้สุดที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ